คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศของวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะพามาตามตัวเลขของอาจารย์เจริญศิลป์ค่ะเซียนหลักหน่วยนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ แม่นมากๆเลยค่ะให้วิ่งสามมาตรงๆนะคะ แล้วก็เข่าสามตัวน้ำค่ะ เข่าสองตัวน้ำคือแตกสามตัวสองตัวเลยค่ะ แม่นอีดี ส่วนคลิปนี้นะคะ คุณพ่อได้ให้มาอย่างรวดเร็วเลยค่ะหวยเพิ่งออกต่องวดทันทีนะคะ ก็บ่อยากจะล่อซาแล้วค่ะ คุณ เอฟ ซี เรียกร้องมาเยอะมากๆแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะคะ ว่าคุณพ่อจะให้จะ ฮัลโหลจ้าพ่อสวัสดีจ้า
เออ หวัดดีหวัดดี
พ่อน้องเบลจ้า พอได้ยินน้องเบลชัดบ่
แต่ว่า
น้องเบลคือบ่ค่อยได้ยินคุณพ่อเลย
คือสิบ่หูเย็น
จ้าพ่อได้ยิน
กดมา
ฮัลโหลจ้าพ่อได้ยินไปจ้า พ่อได้ยินน้องเบลชัดบ่จ้า
คือคอยแต่ว่า
พ่อได้ยินชัดบ่จ้า
ไปทำโทรศัพท์พ่อบ่ เออเออ
พ่อได้ยินชัดไปค่ะ
เออซัดแล้วซัดแล้วบัด
จ้า
ซัดซัด
จ้าพ่อเฮ็ดหยังอยู่จ้า
วางแล้วเห็นบ่ โอ้ยไปยังไงล่ะก็ติดสวนนี่นี่ล่ะเบลเอ้ย
<laughs> เป็นจั่งใดจ้าพ่องวดที่ผ่านมา
โอ้ย <laughs> อุกอยู่ <laughs> แค้นจังมันซื้อเลขบ่กลับบ่โทษพร้อม
โอ้ยพ่อเต็มเต็มเลยได้พ่อเรียกพ่อนะ
เออเฮ็ดจังไดมันคันเลขออกกลับคือพอบ่ถือเลขก็ยังว่า ซื้อเลขบ่กลับอยู่แล้ว
คุณพ่อให้วิ่งวิ่งบนล่างสามกับห้าแม่นบ่ค่ะงวดพันมา
แม่น
แล้วก็ให้
แม่นแม่น
จับคู่เด่นพ่อให้ศูนย์สาม แล้วก็สามตัวพ่อให้ศูนย์แปดสามถูกบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
เขาทั้งสามตัวสองตัวเลยไหมคะพ่อ สุดยอดเลยค่ะ
แต่ว่าโอ้ย เอฟ ซี ผู้เพิ่นโทรมาก็โอ้ยอุกคือกันแล้วอาจารย์เอ้ยบ่กลับบ่บ่โตดบ่บ่ซั่น
<laughs> โอ้ยเสียดายเสียดายว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเจ้าพ่องวดงวดนี้เอาไหม
เออบ่ เออเออเอาไหมเอาไหม
ปังปังคือเก่าละค่ะ
เอาเขาเลี้ยงรถ
จ้าพ่อเข้าเรื่องเลยค่ะ
เออบ่เว้าหลายดอก เอ่อบนล่างคือเก่าละเบล
บนล่าง
หนึ่งกับสองเด้องวดนี้เด้อ
บนล่างหนึ่งกับสอง
เน้นๆก็หนึ่งละงวดนี้
เน้นหนึ่ง
จับคู่บัดนี้
จับคู่บนล่าง
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง
ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง
ห้าสองเจ็ดสองสี่สอง
ห้าสอง เจ็ดสอง สี่สอง
เน้นๆก็หนึ่งนั่นละ
เน้นถ่ายหนึ่งเนาะค่ะ
แม่นแต่ว่าบ่ถิ่มจักตัว
เล่นตัวกันน้ำเด้อค่ะ คุณผู้ชม
เออบ่บ่มักจับให้ก็ให้ เอฟ ซี จับใส่เอา เกี่ยวใส่หนึ่งคือเขาละงวด
สามตัวมีบ่พ่อ
เออแปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง
อืมละสองให้สองคู่ตัวนี้ละเลขสามตัวก็ได้
เลขพ่อหน่อยๆนึงเนาะค่ะ เสียดายงวดที่ผ่านมา พ่อพ่อบ่กลับอีหลีเนาะค่ะ <laughs>
โอ้เขาตัดไม่อยู่ใกล้ๆแม่เสียงเคียงแม่เบล
พอได้ยินบ่แต่ว่าหนูได้ยินพอชัดอยู่เด้ค่ะ
เออหุ่นเย็นสัตว์อยู่สัตว์อยู่
จ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้า
เอาเอาตัวตัวเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังซะบัด
จ้าสำหรับ ตัวเลขของอาจารย์เจริญศิลป์นะคะ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วิ่งบนล่างหนึ่งกับสองนะคะ ตัวเน้นคือหนึ่ง จับคู่บนล่างค่ะ มีห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าสอง เจ็ดสอง สี่สอง ตัวเน้นตัวหนัก
แม่น
ค่ะ คือห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง ถูกบ่พ่อ
แม่นแม่นตัวนี้เนี่ยก็งวดนี้ก็หนึ่งนั่นละเจ้าเจ้าหนึ่งนั่นละ
จ้ะ ส่วนสามตัวบนนะคะ มีแปดห้าหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง
แม่น
กาถ้า เอฟ ซี คุณผู้ชมบอบอมักที่คุณพ่อจับหายกาสามารถหาตัวมาประกบหนึ่งกับสองได้เลยเนาะค่ะพ่อ
แม่นแม่นแม่นกันบ่มักก็จับคู่ให้ก็ให้ เอฟ ซี หาใส่เกี่ยวใส่หนึ่งนั่นละ
เน้นๆขึ้นหนึ่งเนาะแต่ว่ากับบ่ให้ทิมท้ายสองคือกัน
แม่นแม่นบ่ให้ทิ่มจักตัวดอกแต่ว่าเน้นหนึ่ง
<laughs> จ้า แล้วก็ให้ให้กลับน้ำจักนิดจักน้อยเนาะค่ะพ่อกันไว้น้ำเนาะ
เออกลับตะกลับตะติดหนึ่งนั่นล่ะ ให้กลับตะติดหนึ่งนั่นล่ะ
ให้กลับแต่จิตนึงกันไว้น้ำแน่เด้อค่ะ มันจึงครึ่งงวดที่ผ่านมา เสียดาย <laughs>
ธรรมดาเนาะกินข้าว บ่มีแนวกลับนี่มันบ่แซ่บเด้เนาะเบลเนาะ
จ้ากินข้าวมันต้องมีกินกลับน้ำเด้อพ่อ คันนั้นสามตัวนี่กายคูณเอาก็ได้เนาะค่ะพ่อเนาะค่ะผู้ใดบ่มีทุนเนาะ
เออเออเออผู้ใดใดมักแบบใดก็เฮ็ดเอาโลดเลขจับตัว
จ้าพ่อ พ่อพ่อฝากถึง เอฟ ซี นะคะที่เพิ่นรับชมคลิปพ่อที่เพิ่นเป็นแฟนคลับพ่อเพิ่นติดตามอยู่ประจำนี่ค่ะ
และ เอฟ ซี เอ้ย เอฟ ซี ของเฮียห้าป้ารวยรัฐมณีสแนลน้องเบลเบิ่งคลิปเอ่อว่าเจริญศิลป์แล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้น้องเบล หลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เพื่อที่เขาก็เขาอยู่ดอกที่งวดนี้ก็เด้อมันได้เขาแล้ว คือบ่มักของว่าเจริญศิลป์จับให้ก็หาใส่เอาเกี่ยวใส่หนึ่งล่ะหนึ่งนี่เคยเจียวแนวติดไว้ละที่คือสามเหมือนกัน
มาคักโพดเนาะพ่อทั้งบนทั้งล่างเนาะ เข้าสามตัวอีก
จังสันลาทุกท้ายท้ายสุดก็ให้ เอฟ ซี ถูกหมานเด้อวันที่สิบเจ็ดวันสิมาก็ได้ ถูกหวยรวยเบอร์ คือเก่านั่นล่ะ เอฟ ซี ของว่าเจริญศิลป์หมานหมานคือเก่านั่นล่ะถูกหวยรวยเบอร์ อยู่ดีสำบายสู้ขู่สู้คน มีเงินทองใส่เด้อ เอฟ ซี ทุกคนนั่นล่ะ
สาธุจ้า
จังสันละเด้อเบลเด้อ
จ้าพ่อหนูขอบพระคุณคุณพ่อหลายๆด้วยค่ะที่ให้แนวทางกับทางช่องน้องเบลพารวยรับมณีชาแนลและฮีห้าพารวยบ่ไปไสเลยค่ะให้กับเฮามาหลายงวดแล้วเนาะ
เออ แมนแมนบ่ไปทางใดดอกเบลบ่ไปทางใดดอก
จ้าพ่ออยู่นำกันนี่ละค่ะ
แต่ว่าพอ พอเรียนเนี่ยเบิ่ง ยูทูบ ไปเห็นช่องนึงอาจารย์เจริญศิลป์คือกันว่าท่านอยู่ทางภาคอีสานใต้พุ่นน่ะ
เป็น
อ้าว อาจารย์เจริญศิลป์เกิดขึ้นมาจากไสอีกเนาะไป
เอาแล้วแล้วเป็นเป็นรูปเป็นรูปหนูบ่ค่ะพ่อ
บ่บ่บ่มีบ่มี แต่ว่าให้เลขบ่แม่นบ่ให้เลขบ่แม่นตัวเดียวกันครับที่พ่อดอก
อ๋อ อ๋อแต่ว่าซื้อคือกันติค่ะ
เบิ่งเบิ่งอยู่
มาใส่ตั้งฉายาคือกันติค่ะ
เออ เออเพิ่นเพิ่นเปิดไปหาว่าเจริญศิลป์ยังคือไปอยู่แต่ ญี่ปุ่นเนาะบัดนี้เราเลยฟังเบิ่งฟังไปฟังมามันบ่แม่น เพราะว่าให้เลขบ่คือกันนะ
จ้า
อืมก็บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกตั้งชื่อจังไดมันก็คือกันเบิดล่ะคนเนาะ
แต่ว่าคันอาจารย์เจริญศิลป์ เซียนหลักหน่วยจะต้องอยู่ทางช่องนี้เนาะค่ะ
แม่นแม่นจังซั่นเด้อเบลเด้อถูกหวยร้อยเบอร์เด้องวดสิมาก็เด้อ
จ้า จ้ากราบขอบพระคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะน้องเบลบ่รบกวนคุณพ่อแล้วค่ะ
หวัดดีหวัดดีเบล
ค่ะสวัสดีค่ะ